สวัสดีค่ะ ปูแอปแบลนะคะ วันนี้ปูขึ้นมาบริหารหน้าท้องนะคะ ยังไงแล้วเพื่อนๆสามารถทำตามกันได้นะคะ เริ่มจากเรานอนหงายนะคะ แล้วเรากางแขน ให้ตรงกันกับหัวไหล่นะคะ จากนั้นเราเกร็งหน้าท้องและยกขาทั้งสองข้างขึ้นมา แล้วเราเอาเท้าซ้ายนะคะ อยู่ด้านบน เอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้เท้าขวา จิกส้นเท้าซ้ายไว้นะคะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกเราปล่อยขาทั้งสองข้างลง โดยที่เราเกร็งหน้าท้องไว้นะคะ ไม่ถึงพื้นนะคะ หายใจเข้าเรายกขึ้น หายใจออกปล่อยลง 3 4 5 6 คราวนี้เราเปลี่ยนข้างนะคะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกปล่อยขาลง 1 2 3 4 5 6 จากนั้น เราเข่ามากอดกันไว้ที่หน้าอกนะคะ กลิ้งซ้ายกลิ้งขวา จากนั้นนะคะ เราเริ่มทำต่ออีก เซตหนึ่งนะคะ กางแขนนะคะ ให้ตรงกันกับหัวไหล่ เกร็งหน้าท้องนะคะ ยกขาทั้งสองข้างขึ้นมา เริ่มนะคะ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6เราต้องเก่งหน้าท้องนะคะ ไม่อย่างนั้นเราจะเจ็บหลังล่างได้ โอเคนะคะ ถ้าใครยังทำไหวนะคะ ก็ทำต่อได้นะคะ อีกสักเซตหนึ่งค่ะ